สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สาวกเรือใบสีฟ้าได้เฮกันลั่น เพราะล่าสุดเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงคนเก่ง ฟิตทันช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านดวลลิเวอร์พูลวันเสาร์นี้ เช่นเดียวกับอีกหนึ่งแข้งแกนหลักในแนวรับ เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าคนสำคัญของแมนซิตี้ลงซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนที่ทัพเรือใบสีฟ้ามีคิวเปิดบ้านดวลลิเวอร์พูลในศึก premierleague อังกฤษนัดบิ๊กแมตช์วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ก่อนหน้านี้เป็นที่กังวลกันว่าฮาแลนด์อาจพลาดเกมสำคัญในวันเสาร์นี้ หลังได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจากเกมอุ่นเครื่องที่ช่วยทีมชาตินอร์เวย์พิชิตหมู่เกาะแฟโร สองต่อศูนย์ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน ทำให้เจ้าตัวต้องถอนตัวจากทีมชาติและพลาดช่วยนอร์เวย์ในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่ออกไปเสมอสกอตแลนด์ สามต่อสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน อย่างไรก็ตามล่าสุดยอดดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปีลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเรือใบสีฟ้าได้ตามปกติ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเช่นเดียวกับนาธานาเก้กองหลังคนเก่ง ที่ก่อนหน้านี้ต้องถอนตัวจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานกระนั้นแค่แมนซิตี้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บรายอื่นๆอย่างมาเตโอโควาซิช มาเตอุสนูเนส จอห์นสโตน และแอเดสันต่างไม่ได้ถูกจับภาพ ซึ่งกุนซือเป๊ปกัวเดียล่าคงจะมีการอัปเดตความพร้อมของทีมเพิ่มเติม ระหว่างการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ปัจจุบันแมนซิตี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนน premierleague โดยมี ยี่สิบแปด แต้มจากการลงแข่ง สิบสอง นัด นำหน้าลิเวอร์พูลทีมอันดับ สอง และอาร์เซนอลอันดับ สาม แต้มเดียว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้าคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพ พี จี เอ็ม โอ แอล ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ ปรับเปลี่ยนการตัดสินแจกลูกโทษอย่างพร่ำเพรื่อในจังหวะที่จุกจิกลงแล้ว หลังซีซั่นนี้ท่านเปาขยันมอบลูกโทษให้อย่างค้านสายตาหลายต่อหลายครั้ง เดอะซันรายงานว่าเว็บไม่ปลื้มการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ เนื่องจากซีซั่นนี้เกม premierleague มีลูกโทษเกิดขึ้นมากถึง สามสิบห้า ครั้งเข้าไปแล้ว โดยอาร์เซนอลได้ลูกโทษมากที่สุด หก ครั้ง ตามด้วยเชลซี ห้า ครั้ง และแมนซิตี้ สี่ ครั้งอย่างไรก็ดีหลังมีการตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนเว็บยืนยันว่าลูกโทษหลายลูกไม่ควรเกิดขึ้น อาทิวูไม่ควรเสียลูกโทษเกมเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิล สองต่อสอง รวมถึงเกมต่อมาช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ซึ่งหมาป่าไม่ควรเสียลูกโทษเช่นกันในช่วงทดเวลาที่ส่งผลให้เชฟฟิลด์กำชัยไปได้แบบหวุดหวิด สองต่อหนึ่ง ต่อกรณีดังกล่าวส่งผลให้ฮาวเวิร์ดเว็บซึ่งเคยเป่านกหวีดในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ กำชับต่อเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ ให้เปลี่ยนความคิดลดการมอบลูกโทษลงอย่างเลยเถิดที่เกิดจากการปะทะอย่างแผ่วเบา หรือจังหวะแฮนด์บอลที่ไม่ควรเป่าให้เป็นลูกโทษเพื่อลดความน่ากังขาหลังจากหลายสโมสรพากันโจมตีการทำหน้าที่ของ วี เอ อาร์ อย่างถี่ยิบ ขณะเดียวกันเว็บได้แจ้งกับผู้ถือหุ้นทั้ง ยี่สิบ สโมสรใน premierleague ไปแล้วเช่นกันว่านับจากนี้ วี เอ อาร์ จะยกเลิกการมอบลูกโทษที่เลอะเทอะลงในการประชุมที่ลอนดอนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่มีการโหวตเสียงไม่ปิดโอกาสให้นิวคาสเซิลยืมนักเตะจากลีกซาอุดิอาระเบียได้ตามปกติในเดือนมกราคมนี้ แม้ว่าสาลิกาดงจะมีเจ้าของเป็นกลุ่มทุนจากชาติดังกล่าวก็ตาม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษออกโรงวิเคราะห์ผลลัพธ์เกม premierleague คู่บิ๊กแมตช์เสาร์นี้ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลออกมาแล้ว โดยชี้ว่ามีอยู่หนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงสำหรับทีมเยือนแมนซิตี้ทีมแชมป์ premierleague จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงในวันเสาร์นี้ โดยทีมเยือนมีแต้มตามหลังจ่าฝูงอยู่หนึ่งแต้ม และอาจเป็นเกมที่มีสิทธิ์เปลี่ยนจ่าฝูงได้หากเจอร์เก้นคล็อปบุกพาเครื่องจักรสีแดงคว้าสามแต้มจากทีมของกัวเดียโอลาได้สำเร็จต่อการฟาดแข้งคู่นี้คาราเกอร์อดีตกองหลังของทีมแอนฟิลด์มองว่าเรดแมชชีนแกร่งพอที่จะต่อกรกับเจ้าบ้านได้ โดยเฉพาะเฟอร์จิลฟานไดที่กลับคืนสู่ฟอร์มเก่งแล้ว แต่การปราศจากแอนดรูโรเบร์ตสันคือสิ่งที่น่าเป็นกังวล และโดยเฉพาะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์น่าจะโดนเรือใบสีฟ้าเน้นโจมตีมากกว่าใคร โดยเจมี่คาราเกอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า มันจะเป็นเกมที่ยากอย่างดีที่สุดลิเวอร์พูลจะได้ผลเสมอ สถิติของลิเวอร์พูลที่เอติฮัดแย่มากลิเวอร์พูลมีนายทวารที่ดีที่สุดในโลก และพวกเขาต้องพึ่งพาเขามาก สถิติเกมรับของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ดีมาก และเฟอร์จิลฟันไดใกล้ท็อปฟอร์มแล้ว แต่ยังมีเรื่องน่าห่วงกับการขาดโรเบิร์ตสันและเทรนต์เป็นมิดฟิลด์ที่ต้องถอยกลับไปเล่นฟูลแบ็กซึ่งผมคิดว่าโดกูจะเล่นงานเขา เกมรับในแดนกลางของลิเวอร์พูลยังไม่ดีพอ พวกเขายังไม่มีผู้เล่นเบอร์หกที่อยู่ในระดับท็อป ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องยาก ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะคว้าได้คือผลเสมอ เจมี่คาราเกอร์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวตั้งตัวเป็นหัวหอกในการไล่ล่ากดดัน premierleague ให้รีบเร่งการลงโทษแมนซิตี้สถานหนักอย่างฉับพลันทันทีไม่มีข้อแม้ โทษฐานละเมิดกฎการเงินมากมายมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสิบห้า กระทง ภายหลังเพิ่งสั่งตัดคะแนนเอเวอร์ตันที่ถูกมองว่าหนักหนาสาหัสมากๆด้วยข้อหาเดียวกันทั้งๆที่มีแค่กระทงเดียวโดดๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทีมทอฟฟี่สีน้ำเงินหล่นลงไปอยู่ในโซนตกชั้นหลัง สิบ คะแนนหายวับไปกับตาเหลือเพียง สี่ คะแนนจาก สิบสอง นัดรั้งอันดับ สิบเก้า หลังกระทำผิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืน โดยกฎดังกล่าวอนุญาตให้ทีมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีขาดทุนได้มากที่สุด หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลา สาม ปี แต่คณะกรรมการอิสระพบว่าเอเวอร์ตันขาดทุนในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ถึงจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์หรือเกินกำหนดกว่า สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน แฟนบอลจำนวนมากของสโมสรต่างๆกำลังตั้งข้อสงสัยว่าทำไมถึงได้ใช้เวลายาวนานมากๆกับการสรุปจบคดีฉาวโฉ่ของทีมทริปเปิลแชมป์ฤดูกาลที่แล้ว ในขณะที่คดีของทีมดังสีน้ำเงินแห่งย่านเมอร์ซี่ไซด์มาทีหลังแท้ๆแต่ลงดาบเชือดภายในระยะเวลาอันสั้นโดยสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์เว็บไซต์ข่าวสารในแวดวงลูกหนังยืนยันว่าหงแดงกำลังนำขบวนในการผลักดัน premierleague ให้เร่งสะสางคดีการเงินของแมนซิตี้พร้อมกับเรียกร้องให้มีบทลงโทษขั้นรุนแรงโดยทันทีอีกต่างหากลิเวอร์พูลนั้นถือว่าเป็นผู้ท้าชิงตัวจริงของแมนซิตี้สำหรับการคว้าแชมป์ premierleague ถึง สาม ใน ห้า ฤดูกาลหลังสุด แถมยังเคยเอาชนะเดอะซิติเซนไปอย่างสบายๆในการคว้าแชมป์ประจำซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ มาแล้วด้วยซ้ำไป รายงานระบุว่าในฐานะหนึ่งในคู่แข่งสำคัญลิเวอร์พูลกำลังโยนความกดดันใส่ premierleague ในการชำระสะสางการสอบสวนดำเนินคดีเจ้าของ สาม แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยลิเวอร์พูลปรารถนาให้เกิดการตัดสินตามหลักการที่ถูกที่ควรให้ได้ก่อนเปิดฉากฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่
ถึงสองพันยี่สิบห้า คีรันแม็กไกวร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินในโลกฟุตบอลยืนยันว่าแมนซิตี้จะไม่ต้องเป็นกังวลกับการทำสถิติใหม่ในแง่ใบเสร็จค่าเหนื่อยสูงที่สุดในบรรดาทีม premierleague เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากสามารถจ่ายค่าแรงได้อีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ โดยที่ยังอยู่ภายใต้ขีดจำกัดตามที่สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปกำหนดเอาไว้ โดยคีรันแม็กไกวร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าแมนซิตี้จะผ่อนคลายสบายใจได้อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเป็นเรื่องของใบเสร็จค่าเหนื่อย ความสำคัญของตัวเลขก็คือพวกเขาจ่ายค่าเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องได้สัดส่วนกับรายรับ และนั่นก็แค่ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พวกเขายังคงต่ำกว่าเป้าหมาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยูฟ่า ดังนั้นพวกเขายังจ่ายได้อีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ในแง่ของค่าเหนื่อย และยังคงอยู่ภายใต้ข้อจำกัดอีกต่างหาก ดังนั้นแมนซิตี้จะค่อนข้างผ่อนคลาย ค่าเหนื่อยมากมายเหล่านั้นมาจากโบนัสสารพัดที่พวกเขาทำได้ตามเป้าหมายจากความสำเร็จสามแชมป์ของสโมสรนั่นเอง พวกเขามีโครงสร้างการจ่ายเงินด้วยแรงจูงใจสูงมากๆที่ซิตี้ซึ่งทุกๆคนต่างได้รับผลประโยชน์ในปีที่ดี และทุกๆคนต่างก็ย่ำแย่ในปีที่ไม่ดี ตามพื้นฐานการคำนวณของผมแล้ว ค่าเหนื่อยโดยเฉลี่ยต่อสัปดาห์ที่ซิตี้เท่ากับ week ละ สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ตอนที่เชคมันชูเข้ามาใหม่ๆ และกลายเป็น week ละ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ปอนด์ในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจไปเลยทีเดียว นี่คือความมหัศจรรย์อย่างที่สุด คีรันแม็กไกวร์กูรูเรื่องการเงินลูกหนังกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา แบร์นาโด ซิลวากองกลางโปรตุเกสรับสารภาพซัมเมอร์ที่ผ่านมาตนได้พิจารณาข้อเสนอจากทีมถังเงินแห่งโปรลีกซาอุอย่างจริงจัง แต่ที่สุดแล้วก็ตัดสินใจตอบปฏิเสธ และปักหลักอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปด้วยเหตุผลสำคัญอย่างการได้เล่นและป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกภายหลังอยู่ค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนาน หก ปี มีแชมป์เข้ามือ สิบสี่ รายการ ก็เป็นที่คาดกันว่าในช่วงซัมเมอร์แบร์นาโด ซิลวาต้องการที่จะลาสโมสรทีมเรือใบสีฟ้าไป โดยแบร์นาโด ซิลวาตกเป็นเป้าหมายของทั้งบาร์เซโลนาและแปแอสเชซึ่งสื่อ วี เอส Sport รายงานว่าอัลฮิลาลยื่นข้อเสนอแรก หกสิบ ล้านปอนด์ให้แมนซิตี้พิจารณา และยังเตรียมค่าจ้างก้อนบึ้มไว้รอนักเตะแล้วด้วยที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ต่อปี หรือตีเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์มากกว่าที่รับกับแมนซิตี้ร่วม สิบ เท่า อย่างไรก็ตามในที่สุดไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นเมื่อเป๊ป กัวเดลล่ายืนยันว่าอดีตแข้งโมนาโกยังคงเป็นส่วนสำคัญในแผนการทำทีม ล่าสุดบาร์นาโดเผยเองว่าผมคงโกหกถ้าบอกว่าผมไม่ได้คิดเกี่ยวกับข้อเสนอของซาอุ แต่สิ่งที่ดึงดูดผมได้มากกว่าก็คือความดุเดือดของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือก การที่สนามเหมือนจะระเบิดออกไปเสี่ยงๆหลังจากผมยิงประตูเรอัลมาดริดได้ หรือตอนที่เราครองแชมป์ได้สำเร็จ ผมยังไม่อยากโยนสิ่งเหล่านี้ทิ้งไป บาร์นาโด ซิลวากล่าว
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ